สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขทุกคนเด้อแม่มันนี่บุกครัวพี่น้องมาแกงหน่อไม้สู่กินมื้อนี้นะ
สบายดีพี่น้อง
อย่าเสียงดังหลาย
ยันพี่น้องบ่ได้ยินกำลังแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สีปากนางคือมาจืดแต่มันนี่ก็เราเป็นแม่หมดมันเนี่ย
บ่ได้ท่าท่าเลยเรียกกินเบิดท่าท่า
บ่แม่นเนาะพี่น้องมันสเตย์อยู่ได้เลยคำมันนสูงนะ
กินนี่แหละมันน่ะนะกินแล้วอือลืออลาดอยู่ห้วยเศษถิม
มันรูด คือว่าไอ้สีปากอีจอยแล้วก็มันรูดเลย
มันกินเลยมันอันชบมันเวอร์
อืมแม่นซบใหญ่ๆมันน่ะ
อืมชบมันเวอร์มัน
ผักบ้งก็เก็บจากสวนจ้ะพี่น้องเอ๋ยล้างผักบ้งก่อนป้งเลยพี่น้องเอ้ยจักมันมาล้างใส่แป้งนัวตอนใด
มันนัวกันไม่ได้ใส่ร้ายดอก
อืม
ใส่น้อยหนึ่ง
ไปตอนไปห้องไหน
ใส่เห็ดเข็มทองหน่อไม้มันบลาย
หน่อไม้กำหนึ่ง
กำหนึ่งก็เลยใส่เห็ดเพิ่มใส่หยังกระปอกกระปูมีเบิด
อืมคันมาโนนสูงนะพี่น้องเอ้ยยังกับสแต็กแซ่บ
แซ่บเบิด
อืม
กินแล้วฮุบเมื่อย
กินแก้วเมื่อยกินให้มันเบิดอย่าเอาเมื่อพูนนะ
ไปบอกว่า
พี่น้องเอ้ย
ไปบอกว่าจะ
เหี่ยสะเหี่ยซ่ายหลายเฮ้ยเสียดายเด้เป็นนัวแซ่บพี่น้องเอ้ยพอกันตอนกินเด้อจ้าป้าพักกันนะ
แล้วว่าสิมา
ตักข้าวถ่าเลยพี่น้องเอ้ยคนละจาน
ฟังแล้วว่าสิ
ไม่คือ
เสร็จเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อจ้า
กินปลาเด็กคือตวง
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อ
สบายดีบ่าลุง
อืมยับมายับเข้าใกล้ๆฮะ
มาพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ข้าวมันแจ๊ะไปหน่อยมันแจ๊ะ
กินมัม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 ยังมาร้อย
เอาทำไม
ไปออกมา
สบายดีป่าลุง
อืม
ไปออกมาเฮ้ยมันแจ๊ะ
สับ แกงอยู่
กินไปอย่างไรตอนไหน ตอนนี้เห็นกระติกพักอยู่ไหม
อีร้อยจะมันดื้อบ่ลงพี่
ตอนนี้
มันตีมันและเด้อมันดื้อนะ
ขออภัยเด้อลุงลุงเด้อ
เอาเนี่ยก็มีแต่
หนูหน่อยดื้อ
ตอน
เว้าให้บ่ได้ต้องพวกเราต้องย่องเอาอยู่กับพ่อกับแม่มีแต่ย่องเอา
มังย่อ
เราคือบอกบวง
จะว่าย่องกับปูนี่นะมาจ้ากันลงพี่อ้าวจะไปเสือมันเด้อกระปูมันหนีมันโหลดได้แม่เม่นนะ
เอาบวงนะ
ได้ถ้วยเออของประเภทนะของประเภทถ้วยนั่นยังมาเลยที่ร้อย
เข้ามาปะ
เอาจัดไปพี่น้องเอ้ย
อยู่นอกก็กินบ่ได้เนาะหนาวเกิน
ลมมันแห้งพี่น้องเอ้ย
จุ๊บหันไหม
เอาลูกไปลูกมันเด้อ
รูมพันละแม่
หวานไม่เห็น
ของมักมินี่นั่นบ่เคยบอกแกงหน่อไม้นะ
เขาวงบ่นะ
จ้างประเทศนะอ่าตรงประเทศคือแล้วนี่นะ
น้ำมันทำ
ผักมาเลย
ข้าวต้มหรือข้าวหนึ่งอันข้าวหมูนี่สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวคือข้าวต้มบ่
ฝีมือเอาเอง
เหมือนก็พี่น้องบ่เคยหุงข้าว
ความ
ป้าในประแพนผ่ามาหุงข้าวมาให้
บ่ข้าวไหม้แล้วมันอยากเปียกบ่
สังเกตเบิ่งเด้อประแพนเด้อ
มันบ่คือข้าวซื้อนะว่าซื้อข้าวหุง
ไปจะกินสิ้นก็กินไปจะกินหยังก็กินโลดเป็นหยังแกงหน่อไม้อันดับหนึ่งโลด
หุงในใดก็บ่พอดี
อืม อร่อย
โอ้ยเจ้ากินข้าวหุงอิหยัง
วายเฮ้ยอยากกินอยากกินเลยนะอย่าสอบกับเตง
บ่เห็นหันหันเห็นฮอด
ยังเหรอ
เฮ็ด
ฮะ
บ่
เอาน้ำเอาน้ำ
บ่บ่ยากสงสัย
อืม อยากก็ว่าไปที่
อ่ะ
เอายัง มากินข้าวเด้อบ่ได้ไปเด้อ
บ่ยะ
บ่ได้เป็นบุญ
เด้นะเด้นะ
พากินรถไม้ดอนป้าเส้นพาเป็น
พี่สไลเดอร์
อืม ไปสไลเดอร์มันเนี่ย
ประเทศพายไหมไปเด้ออืม กิน
ผู้บ่กินก็บ่ต้องกิน
ยอดละคำ
ปลอดสาร อีล้อจันน่ะมันยังเจอกับข่อยลงผีเอ้ยกับแม่มัน มันเจอกับหยากับพ่อมันนะ
บ่ทัน
อืม
ลงเหลี่ยมบ่
อืม
คนนี้ยังคือเหลี่ยมหลายแท้
มันต้องปราบมันไว้ตั้งแต่ตอนนี้แหล้วแล้วมันใหญ่มากมันสิปราบเฮา
บ่งจะมาเลย
อืม แล้วบ่วงยังเต็มอยู่
สะออนผักบุ้งเด้กินหมูกระทะเด้
คือว่าเอาตัวนั้นเนาะ เอา
มากินข้าวก่อน
มันยามมันมีพักมันมีหยานะมันมีแต่ผู้กินหมูกระทะ บัดพักละลาโหลดก็ไม่มีมันมาจัดวะ
เดี๋ยวสองทางไปจะบอก โอ้ ก็
อยากได้ยัง
อยากกินมักบวบ
มันฮ้อนได้หมักบวบเลย
มันห่อนแน่ลอย
จูบบ่ได้แห้งเลย
ให้มันเย็นก่อน
แล้วก็มาครับ น้องไม้ก็มากินผักบ่งเนาะ กินดี
กินแล้วแม่เข่าเนาะ
มึงดูไอ้ไม้เบิดล่ะ
ไว้ไว้
บ่ได้ไปดอกอันนั้นน่ะ
อืม ไอ้ไม่ชวนเอาชวนเอา
ไม่อยากให้น้องไปน้ำเด้อไหมเด้อ
เออนั่นนะ
ไอ้ดำเห็นไปแต่เช้า
ไอ้ดำจะไปถ่าเลยเนาะ
อืม
ไปถ่าน้องน้องผัดบอกกินข้าวบ่ได้ไปแล้ว
คือไม่กินหรอกเฮ้ย
ตัวเดียวฮะ
เราเย็นนะ
ตัวเดียวฮะ
ฮะ
เป็นไงผู้
กิโลกับตัวเดียวพี่น้องเว้ย ว่าเราก็ไปเปิดอยู่ในตู้เย็นค่ะ กูจะมาขวดกินซะบ่นี่วะมันคือน่าได้ไปเทสุรินทร์เนี่ยวะ
จากบันไดบ่ปะ
อืม
เขากำหนดนะมื้อใด
ยังบ่ฮู้เลย
ไปเลยเลย
อืม
โลกมันเทิงอะไรเนาะ
ระวังพอน้องเทนมีใหม่ๆโลดเอ้ยระวังพอน้องเทนมีมีมีเมียน้อยเด้อมี แม่น้องเทนมาล้านนะคะ ตามสบายจ้ะ ก็มันสิเอาเมียน้อย
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เมียยังพี่น้องเอ้ย บ่จำเป็นว่าอยู่ เมียดอกอยู่นำกันก็เอากันคนมันอยากเอาน่ะ
อยู่กันก็เอาได้
อืม เอาไม้แซ่บบ่ลูก แกกันบ่ปากเลยหลาน
กินอะไร
คือพังงามครับ เรื่องพัง
เกิดมาแค่พักเดียว เอินเห็ด
กินเหรอ ไม่ค่อย
ตายไปกินเลย
เบิด อืมเก่ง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 ขาวสิเบิดเลย ลูกขาวมัน
อ่ะแม่ร้อนเลย
เฮ็ดอยู่บ่ร้อนนะ สงสัยคนเฮาอยู่ใต้มาบ่ได้หัวจอย
เอาแล้วมีแต่
มีแต่หมพี่
อืมมีแต่ที่
มีแต่เฮ็ด วันนั้นแหละมา
โอ้หน่อไม้มันน้อยยังวะ
บ้านนั้นจังว่าเอาไว้ให้ข่อย มีแต่เฮ็ดกิน
คือบ่คือบ่บ้ากันนอนนะลงเนาะเฮ้ย
จุให้
น้องจุ๊บ <laughs> อันนั้นมันก็ไม่เห็น บังคลานะ แต่มือก็สิบ้าลงทำวิทย์งาน
อืมเก่งเก่งเก่ง
มันจังสิมีแหนงออกบ่บะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
อืม
โน้มลงมาบักสีสูงๆเนี่ย จังสิมีแหนงออก
เอามากิน เอาบ่มาบวช ไม่พากินมาบวช
คือบ่มากบวชในบ้านฟังนะ
หวานหอมกินบ่ กินแล้วจุให้เลย ให้จุให้ยังจ้ะ เอา ให้จุซื้อก็เป็นบ่
โอ้กินผักเก่งอะไรเนาะ เบิดเลยขังทั้งนี้
เป็นกระต่ายบ่เฮ้ย
เป็ดกระต่าย
อยู่บ้านปังนะอึดอดอยากพี่น้องเอ้ย
โอ้จะเอา
อืมมีแต่สวนเขา
อ่านอยู่บ่ไม้เข่าเนี่ย
กินเบิดก่อนนะ
พอแล้ว เงินได้
ยังเบิด
บอกกันเลย
ยังเบิดยังไง ยังกินบ่เบิด
อืม แข่งกันมาเร็ว
นอนแล้ว ที่เมิดเลย เก่งมาเลย
เร็วเร็วเร็ว เลี้ยงมือเลี้ยงมือ
จะวันนั้นเนาะแนงหน่อไม้นอกลูกเดียวมันมาผิดหรอ
ตาพี่แม่
ที
เอาหน่อยไหมเออ
อืม
เบิดมือหนึ่งอะเด่นน่ะ
ใกล้ใกล้กัน
เพชรยุ
ธรรมดา
มันเมนูเพชรนะ มากินข้าวเหนียว
สั่งฟ้าก็ดี
น้องวัน
ให้มาพริกงานะเพชรเลย นี่นะ พริกข้าว
เป็นผัวเป็นผัวอยู่เนาะ
อืม
บางทีเพิ่น
เริ่มเพชรดีเลย
โอ้ย ก็มีแต่เหนียวไอ้ครับวะ
อืม เหี่ยปากเหี่ยข้อสมุเท้า
เหนียว
ข้างงู
เต็มสึกอ่ะโอ้ย
อย่าไปชั้น ไม่ได้ลอย
เอาเขาเฮ้ย เก่าเฮ้ยเก่าเฮ้ย
ลิ้นยังไม่ไปเลย
เอาห
ว้าตรงยังเต็มอยู่บ่จังอันนี้ยังคือคือ
อ
คนนะยังเลยคือืเก่า
ม
เอาขอบคุณ
เอากินบนกล้วยมันบ้านน้องให้ปังก่อนเด้อ
มันแล้วบ่ มันแจ๊ะ
ง่ายเลยลอย
โอเค
เอาบ่
อิ่มแล้วก็ไปกินน้ำ
กล้วยเมื่อน
ตักน้ำมาให้ขึ้นแน่
เมื่อหุงอ่ะเมื่อทอดไข่กินเถอะ เนาะ
เอากระพัดกินพัดพัดพัดบ่ได้แล้วมันเลียวก็ดอก
สิกินเบิดก่อนอย่างสิเมื่อ
ยังอยู่ดิ
มันแนวฮะ
กินบ่เบิดซ้ำบ่นั่นหนูน้อย
อืม
บ่เก่งแท้หนูน่ะ
โอ๊ยเอือ
ในจังนะพี่ลอย
บ่ฮู้ จี เจ้าเห็นอยู่นะ
เห็นเนาะเปิดบ่เห็นเนาะ
ได้ซองเบิ่งดู
บวย
ได้ซองเบิ่งดูอยู่แจนี่
ได้ปะ
หน่วยเพชร พี่หน่วยไปก่อนนะเฉยๆหน่วยพอเป็นหู
วะ
โอ๊ย
เผ็ด
อ๋อ
หืม ไม่ได้เลย
เผ็ดแพ้มาเนี่ย
เปิด
มันว่ามันแพงเลยมัน
ไปเลยบอกว่า
อื ม น้ำข้าวเขานะ เอาของร้านหนึ่งเฮ้ย ป้าแม่มันนี่กำนันน้องไม้หมื่นซองพี่น้องสังเกต มันป้ามันมีสองหู
เอาบ่
เป่าเป่า เป่าก่อนนะเป่าก่อนซักซักแล้วเป่าก่อน กินกับผักบงผักบงผักบงปลอดสารหัว
เออกดขานี่ มันคือเป็นยังไง เอามาหมดแล้วเนาะ
มาพี่กินแม่ป้าหน่อยเหรอ
เป็ดยัง
ลาเลยพี่น้องอยู่ดีแม่งบัสกุทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ว่าไว้ไว้ได้
ร้านสิปิดจะได้เหรอ
ได้เลยเนี่ยเนี่ย